अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ। अस्सलाम वालेकुमค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ <laughs> บรรยากาศของเรานะคะ แล้วตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่ฟาติมาเจนนาปาร์คนะคะนะมีคนบอกก็คือบอกเร็วมากนะขวัญก็จำชื่อไม่ได้นะคะนะก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะนะ คือบรรยากาศดีมากนะคะ ตรงนี้แล้วคนก็เยอะมากนะคะนะ มาเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะ วันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดถึงนะคะ เรื่องการแต่งงานนะคะ กับผู้ชายปากีสถานเหมือนเดิมนะคะว่า มีสินสอดหรือเปล่านะคะนะเอาใหม่นะคะ เมื่อกี้ <laughs> คือแบบ เขาวิ่งเข้ามาในกล้องค่ะนะคือแบบอะไรอะตลกจังนะคะนะขวัญจะพูดแบบเป็นหัวข้อเดียวไปเลยนะคะ เกี่ยวกับการแต่งงานเนาะว่า แต่งงานกับผู้ชายปากีเนี่ยเขามีสินสอดหรือเปล่านะคะ แล้วก็ พอแต่งงานเสร็จเนี่ย ผู้หญิงนะคะต้องย้ายไปอยู่กับสามีไหมนะคะ หรือว่าผู้ชายต้องย้ายไปอยู่กับ ภรรยานะคะ โอเคขวัญจะเอาเรื่อง สินสอดก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตามบัญญัติศาสนาคือผู้ชายนะคะ ต้องเอาสินสอดเนี่ยไปขอมั่นฝ่ายหญิงนะคะ ไปขอฝ่ายหญิงแต่งงานนะคะนะแล้ว ส่วนใหญ่ถ้าทำตามศาสนานะคะ ก็คือทำตามสุนนะห์นบีก็ไม่แพงนะคะนะคือถูกมากนะคะ แต่ก็คือสินสอดที่ถูกนี่แหละ เราจะอยู่ด้วยกันได้นานนะคะนะแต่บางคนก็แบบโอ้โหเอาซะเวอร์วังอลังการก็มีนะคะ คือแต่งแบบเยอะมากนะคะ สุดท้ายก็ไปกันไม่รอดก็มีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็มีเกิดขึ้นเยอะแยะนะคะนะแต่ว่าก็คือ เราก็ถ้าเราจะถือเอาตาม สุนนะห์นบีก็จะดีมากนะคะนะ แล้วก็ตามสุนนะห์นบีก็คือถ้าเงินบ้านเราก็อยู่แค่ประมาณ100เท่าไหร่125 บาทหรือเปล่านะขวัญจำไม่ได้นะคะนะจะอยู่ประมาณนี้นะคะนะแล้วก็มีสินสอดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะให้กัน หรือว่าจะเป็นมะฮัรที่แบบว่าอยากจะให้แยกก็ได้นะคะ คือหลังจากที่แบบแต่งงานอะไรเรียบร้อยแล้วก็คืออยากจะให้อ่ะก็คือเหมือนของขวัญนะคะ คือตอนแต่งงานสามีก็ทำตามสุนนะห์นบีนะพอแต่งงานเสร็จเนี่ยสามีก็ให้แหวนมานะคะ แล้วก็ให้ เงินจำนวนหนึ่งมานะคะ ซึ่งเป็นค่าสินสอดเนาะ ตามสามีจะให้นะคะขวัญไม่ได้เรียกร้องนะคะ คือเขาให้ขวัญก็รับนะคะนะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนะอันนี้คือในกรณีของขวัญเองนะคะจริงแล้วเนี่ย ขวัญได้ยินข่าวมานะคะ ว่าคนทางอินเดียนะคะ คือศาสนาอื่นเนาะศาสนาไหนขวัญก็ไม่แน่ใจนะคะ คือเขาเนี่ยจะให้ผู้หญิงนะคะ เป็นฝ่ายไปขอฝ่ายชายเนาะคือแต่ว่าถ้าเป็นมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ฝ่ายชายเท่านั้นที่จะต้องเป็นฝ่ายให้สินสอดกับฝ่ายหญิงนะคะ ที่จะต้องไปขอฝ่ายหญิงนะคะ แล้วสินสอดนั้นก็จะตกเป็นของผู้หญิงโดยชอบธรรมนะคะ แล้วฝ่ายชายก็จะไม่มีสิทธิ์นะคะ ทุกคนจะไม่มีสิทธิ์นะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยจะเต็มใจให้โดยชอบธรรมเช่นกันนะคะ คนนั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้ สินสอดของฝ่ายหญิงไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มาแต่งงานกับ พี่น้องมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะว่าจะไม่ได้สินสอดนะคะนะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขารู้ศาสนาเขามีศาสนาของอัลเลาะห์นะคะเขาจะต้องรับผิดชอบตรงจุดนี้นะคะเพราะว่าเขาจะต้องเป็นคนเลี้ยงดูเราเป็นคนดูแลเราหลังจากที่แต่งงานกับเราเสร็จแล้วนะคะนะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะนะเพราะว่าสินสอดเนี่ยการที่จะเอาไปให้ผู้หญิงมันเป็นสิ่งอะไร มันเป็นสิ่งที่ต้องจำเป็นต้องทำอยู่แล้วนะคะนะไม่ใช่ว่าแบบจะให้ผู้หญิงแบบ เอาสินสอดมาวางตุ้มใส่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะอันนั้นก็คือเป็นของศาสนาอื่นไปนะคะแต่สำหรับอิสลามแล้วนะคะนะฝ่ายชายต้องเป็นฝ่ายเอาสินสอดมาขอแต่งงานกับฝ่ายหญิงนะคะเข้าใจตรงกันนะคะโอเคหลังจากที่แต่งงานกันเสร็จแล้วนะคะนะ เรานะคะจะต้องย้ายไปอยู่กับสามีไหมต้องนะคะสามีอยู่ไหนเราก็ต้องอยู่นั่นนะคะสามีอยู่ไหนภรรยาก็ต้องอยู่ที่นั่นนะคะคือสามีจะไปทำงานที่ต่างประเทศจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ภรรยาต้องติดสอยห้อยตามไปด้วยนะคะนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องเอาง่ายๆว่าจำเป็นอะจะต้องตามสามีไปนะคะถ้าเกิดว่าปล่อยให้สามีไปทำงานต่างประเทศไกลๆห่างเราดูสินะถ้าไม่มีคนอื่นก็ให้มันรู้ไปนะคะนะมันจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราย้ายมาอยู่กับสามีมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่ว่าสามีจะอยู่ไหนก็ตามหรือ ก็ต้องย้ายตามสามีมานะคะนะหรือว่าอาจจะมีข้อตกลงกันนะคะว่า ไม่สามารถ ติดตามสามีได้อันนี้อะไรอย่างนั้นมันก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าตกลงกันนะจะไปอยู่กับฝ่ายไหนอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าจะไปอยู่ร่วมกับครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยคือไม่ได้นะคะนะฝ่ายชายจะแบบมีความรู้สึกว่า ไม่โอเคนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ ไม่ได้นะคะคือคนที่นี่เขาจะไม่ผู้หญิงนะคะจะไม่พาผู้ชายที่แต่งงานแล้วเนี่ยไปอยู่บ้านด้วยนะคะส่วนใหญ่แล้วนี่มีแต่ผู้หญิงจะย้ายมาอยู่กับ ผู้ชายที่บ้านของผู้ชายนะคะอันนี้คือที่ปากีสถานนะคะหรือว่าไม่งั้นก็แยกบ้านไปเลยนะคะอยู่กันสามีภรรยาไปเลยนะคะจะไม่อยู่รวมกับครอบครัวของฝ่ายหญิงนะคะนะจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือที่ปากีสถานเนาะนั่นแหละนะคะนะ ก็ขวัญก็มาตอบคำถามให้แล้วนะแต่เรื่องนี้ถ้าพูดไปมันก็ยาวนะคะนะจริงๆแล้วการที่เราจะย้ายไปอยู่ที่บ้านใครอยู่ที่บ้านสามีหรือว่ามาอยู่ที่บ้านเราอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไปอยู่ที่บ้านสามีได้แต่ว่ามาอยู่ที่บ้านเราไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะย้ายมาอยู่ที่บ้านเราตามภรรยามาอยู่ที่กับภรรยานะคะแต่ต้องอยู่แยกอย่างนั้นน่ะได้นะคะนะเหมือนที่ขวัญพูดไปนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ไปอยู่กับ ครอบครัวของภรรยามันก็นะนั่นแหละ คือสามีเขาก็ไม่ต้องการจะอยู่แบบนั้นนะคะเหมือนแบบเป็นผู้ชายนะอันนี้คือความคิดขวัญนะเป็นผู้ชายแต่ว่าต้องมาอยู่กับ ภรรยาเหมือนแบบมาอยู่กับพ่อแม่ของภรรยาเหมือนมาเกาะเขากินอะว่าง่ายๆนะคะคือความคิดของผู้ชายนะคะมันจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่า ผู้ชายที่นี่นะเขาจะมีความเป็นผู้นำสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะเลี้ยงดูภรรยาเลี้ยงดูลูกๆของเขาได้นะคะโดยที่ไม่ต้องไปพึ่ง ครอบครัวของฝ่ายภรรยานะคะนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าเขาเป็นลูกผู้ชายคนเดียวเหมือนสามีขวัญนี้นะคะคือยังไงก็ตามแต่นะคะขวัญก็ต้องย้ายมาอยู่กับสามีอยู่แล้วนะคะต้องมาอยู่กับสามีที่บ้านของสามีอยู่กับแม่อยู่กับพ่อของสามีอยู่แล้วนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะคือจะไปอยู่ที่อื่นไม่ได้เลยนะคะนะคือทุกคนต้องเข้าใจให้ตรงกันนะคะจริงๆแล้วศาสนามันก็มีสอนไว้เยอะแยะนะคะนะเยอะมากนะคะขวัญก็เอามาพูดแต่เนื้อๆเนาะแล้วก็มาแบบรัวๆเร็วๆนะคะเหมือนคลิปก่อนเลยนะคะนะ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจตามนี้นะคะทุกคนอย่าเพิ่งแบบว่า อุ๊ยไม่อยาก อย่าเพิ่งคิดเป็นอะไรอย่าเพิ่งคิดในแง่ลบนะคะอุ๊ยไม่อยากอะแต่งแล้วก็คืออยากให้สามีมาอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้นะคะจริงๆแล้วต้องเข้าใจนะคะว่าผู้ชายเขามีความเป็นผู้นำสูงนะคะคือผู้ชายที่นี่นะที่ปากีนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเลี้ยงภรรยาเขาได้นะโดยที่ไม่ต้องแบบไปพึ่งใครนะคะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเขาตรงจุดนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะขวัญก็ มาพูดแบบคร่าวๆให้เอาเนื้อๆให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆเนาะนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ขวัญจะแปะลิงก์ Facebook แล้วก็ Facebook Page นะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะนะถ้าเพื่อนๆ อยากจะส่งข้อความมาก็สามารถที่จะ แอดมาได้นะคะในแอด Facebook หลักมานะคะแต่ในเพจให้ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะแต่อย่าส่งข้อความมานะคะนะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ